แล้ววันนี้ครับผมถอยกระดาน LCD มาใหม่อีกหนึ่งตัวครับก็เป็นกระดานเขียนลบได้ที่ผมเคยรีวิวไปหลายๆครั้งแล้วนั่นแหละครับแต่ตัวนี้ความพิเศษจากตัวอื่นก็คือมันเป็นแนวนอนครับ <laughs> จริงครับตัวอื่นไม่รู้ทำเป็นแนวตั้งทำไมจริงๆมันเป็นกระดานวาดเขียนอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนเราแบบอ่าแบบสมุดแบบอะไรอย่างเงี้ยมันควรต้องเป็นแนวนอนถึงจะถูกผมว่ามันโอเคกว่าเยอะเลยนะครับอ่ะวันนี้ผมจัดมาดูกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือผมมีแทบทุกสีแล้ววันนี้ก็เลยขอจัดสีที่มันแบบ simple simple สีธรรมดามาตรฐานพื้นฐานละกันนะครับอ่านั่นก็คือสีขาวนั่นเองทะแดมนี่มาถึงปุ๊บก็มีเขียนติดมาให้เลยครับว่าเป็นกระดาน LCD ลบได้ครับ <laughs> เอออ่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะครับอ้าวก็คืออันนี้ผมถ่ายใน TikTok มาแล้ว <laughs> นะครับอ่ะนี่กระดาน LCD ลบได้อุ้ยสะท้อนแสงจังเนี่ยเป็นปัญหาเวลาถ่ายวิดีโอพวกอย่างนี้มากเลยครับชอบสะท้อนแสงผมต้องหันอย่างนี้นะอ่ะพอมองเห็นนะครับ จะสังเกตได้ว่าเป็นแนวนอนปุ่มลบอยู่ตรงนี้นะครับหลายๆตัวชอบเป็นแนวตั้งแบบนี้ปุ่มลบอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันแบบเหมือนเราวาดรูปแนวตั้งมันก็แปลกๆอันนี้อารมณ์เหมือนเราแบบใช้สมุดเปิดสมุดมาหนึ่งหน้าแล้วก็วาดอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้จุดสังเกตที่เห็นก็คือเป็นหน้าจอสีรุ้งครับเห็นไหม น้ำเงินหรือฟ้า น้ำเงินเขียวเหลืองออกเขียวมันน้ำเงินเขียวอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ในแต่ละแถวมันจะเป็นแต่ละจุดที่สีจะแตกต่างกันแล้วสีก็เท่านั้นเลยอย่างเช่นแถบบนเนี้ยมันจะเป็นน้ำเงินใช่ไหมครับอ่ะถ้าเราวาดไปก็เป็นน้ำเงินหมดน้ำเงินหมดอ่ะถ้าเราวาดในโซนนี้ก็จะเป็นสีเขียวเห็นไหม สีเขียวโซนนี้สีเหลืองเห็นไหมโซนนี้ก็น้ำเขียวใหม่อ่ะโซนนี้น้ำเงินเห็นไหมครับน้ำเงินโซนล่างเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือกระดานตรงไหนมันสีไหนก็เป็นสีนั้นไปเลยนั่นเองพูดง่ายๆนะครับโอ้สะท้อนแสงมากเลยนะแล้วถ้าเกิดอยากจะลบกดได้ทีเดียวเลยครับปั๊มลบไปหมดเลย <laughs> ซึ่งเหมือนเดิมแน่นอนมีปุ่มล็อกด้านหลังครับเราก็สามารถล็อกได้นะครับถ้าไม่อยากจะลบไม่อยากแบบเอ้ยบางทีแบบพลาดลูกสาวผมเคยเขียนให้คัดลายมือเล่นพลาดไปกดโดนลบคัดใหม่หมด <laughs> อันนี้ครับก็คือสามารถล็อกได้เขาล็อกปุ๊บก็จะลบไม่ได้นะครับส่วนนี้คือฐานนะครับที่ใช้ก็เป็นฐานกระดุมก้อนใหญ่ๆเออดีอย่างเงี้ยเวลาเปลี่ยนจะได้ง่ายๆหน่อยหลายๆตัวนะครับชอบแบบ ใส่เข้าไปข้างในแล้วมันหยิบออกยากครับแบบนี้เราขันปุ๊บหยิบออกได้เลยนะครับซึ่งฐานตัวนี้ที่ใช้นะครับจะเป็นนี่ครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับเป็นรหัสของฐานกระดุมมันเป็นกระดุมก้อนใหญ่นะครับรหัสนี้นะซื้อตรงรหัสถึงจะใส่ได้นะครับโอเค อ่ะมีอะไรรอบๆอีกมาอ้อมีที่วางปากกานะครับตัวนี้ที่วางปากกามีด้านเดียวคือที่มุมขวาบนถ้าจากด้านหน้าอย่างนี้นะครับที่วางปากกาอยู่มุมขวาบนตัวนี้ก็เสียบปากกาลงไปชึกอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีเหมือนที่เป็นห้อยด้านเอาด้านบนเอาไว้แขวนเผื่อบางทีอยากจะเอาแบบ ติดกับประตูติดกับตู้เย็นติดกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ห้อยแขวนไว้ได้นะครับมีด้านบนด้านเดียวโอเคหมดนะตัวนี้ต้องกรอบมีหลายสีให้เลือกเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ผมจัดสีขาวมานะครับประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวผมลองวาดให้ดูดีกว่าเอาไปรูปอะไรดี ทักษะด้านศิลปะผมสูงซะด้วย สูงซะจนมองไม่เห็นเลย <laughs> เป็นยังไงนะครับอ่า อืม โอเคคิดออกแล้วหัวใจโอ้ จะง้อทำไม <laughs> ประมาณนี้ฝนซะ อ่ะฝนอีกแนวนึงด้วย อ่าแบบนี้นะครับอ๋อใช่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  ตรงนี้มีจุดพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะสามารถเขียนเส้นอ่อนเส้นบางได้แล้วแต่มือที่เราเขียนนะครับผมกดเบาๆไม่ออกแรงนะกดไปเบาๆเห็นไหมครับเส้นก็จะเป็นประมาณอุ้ยไม่โฟกัสเลยเจอเข้าไปอ่ะเส้นจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าผมกดหนัก เห็นไหมครับ แตกต่างกัน กดเบา กดหนัก เห็นป่ะ กดเบา กดหนัก กดหนักมาก ไม่มีผลเท่าไหร่ <laughs> แสดงว่าก็ได้แบบลากเบาลากหนักอะไรอย่างนี้นะครับเส้นบางเส้นหนาอย่างนี้เลยนะครับมันตามแรงมือของเราเพราะนั้นเราก็สามารถ create ได้อย่างอิสระตรงเนี้ยคือจริงผมไม่ค่อยมีทักษะเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติว่าบางครั้งอ่ะอาจจะแบบตรงนี้ปึ๊บอ่ะตรงนี้ส่วนเบาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตัวเนี้ยเบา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 เป็นเงาอย่างเงี้ยเหรอเบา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 ส่วนที่เป็นหน้าตาหนัก อะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าคือมันทำได้มันทำหนักทำเบาได้นะครับนั่นแหละอ่ะประมาณนั้นนะคือมันไม่ได้อะไรมากตัวนี้ เหมือนกันทุกตัวนั่นแหละอยู่ที่ว่าเอ้ยมันเป็นรูปทรงไหนแนวตั้งมั่งแนวนอนมั่งอ่ะมีปากกามั่งที่เสียบสองอย่างคนละที่สีนู้นสีนี้เปิดปิดตรงนี้เนี่ยมันแล้วแต่แตกต่างกันแต่ทุกอย่างจะเหมือนกันที่ก็คือสามารถเขียนวาดและลบได้ด้วยปุ่มเดียวแล้วก็สามารถล็อกได้และเปลี่ยนฐานอันนี้คือพื้นฐานมาตรฐานที่มีทุกตัวนะครับมาพร้อมปากกาด้วยนะครับซึ่งตัวปากกาตัวนี้มันเป็นหัวผมไปดูอ่ะมันเป็นหัวเฉพาะของเขานะครับมันจะทำให้หน้าจอของเราไม่เป็นรอยถ้าเกิดเราเอาอย่างอื่นไปขูดที่หน้าจอเนี่ยอย่างเช่นสมมติบางทีเอ้ยเนี่ยเราใช้เล็บก็ทำได้นี่ใช่ไหม ได้ก็จริงครับแต่ทำบ่อยๆหน้าจอมันจะเป็นรอยนะครับไม่ควรไม่ควรไม่แนะนำใช้ได้จริงแต่ไม่แนะนำแนะนำไม่ใช้หัวปากกานี่แหละมันจะได้แบบอ่ามันคือมันทำมาของคู่กันนะนะมันจะได้อ่าได้ประสิทธิภาพมากแล้วก็ยืดอายุการใช้งานด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับนี่นะครับก็คือจอ LCD ลบได้ที่มีการทำมาทั้งเมืองก็แหละแต่ผมมาเจอตัวนี้รู้สึกถูกใจเพราะอีกอย่างก็คือเอาหนาด้วยใช่ใช่ใช่ลืมบอกดูด้านข้าง หนาอยู่นะเห็นไหม ความหนาประมาณปากกาเลยนะครับคือผมลองจับมาดูหลายตัว ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่ผมรู้สึกว่ามันหนารู้สึกว่าแข็งแรงตัวอื่นก่อนหน้านี้แบบบางหย่อยเลยเหมือนถ้านั่งทับมันจะแตกอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ถือว่าหนาเห็นไหม อ่ามันเป็นความรู้สึกที่คิดว่าน่าจะแข็งแรงกว่าน่าจะทนมากกว่าถ้าถามว่าทนไหมอายุการใช้งานขนาดไหนเอาจริงๆไม่รู้เลยเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับผมก็ ไม่รู้ต้องลองใช้เองดูจริงๆแบบจนมันเสียถึงจะรู้ว่าถึงขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คงไม่สามารถบอกได้นะหลายๆคนชอบบอกว่าอุ้ยตัวเนี้ยทนใช้ได้นานเป็นปีอะไรเงี้ยเออ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆมันต้องมันต้องผ่านการใช้งานมานะครับอันนี้แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกว่าน่าจะทนประมาณนั้นนะครับอ่ะงั้นถ้าเพื่อนสนใจเจ้าตัวนี้นะครับผมลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้วิดีโอจะเป็นตัวนี้เลยนะตัวนี้เป๊ะๆเลยนะครับอันนี้ได้มาจากต่อต่อ TikTok นะครับเดี๋ยวถ้า Shopee Lazada จะพยายามหาที่สินค้าเหมือนกันมาให้แล้วกันนะครับถ้าไม่ให้เดี๋ยวผมเขียนกำกับไว้บอกแล้วกันว่าเป็นตัวอื่นนะคล้ายๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเหมือนตัวเป๊ะอันนี้ได้มาจาก TikTok นะเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ของ TikTok ไว้ให้นะครับอีกสองอันเดี๋ยวจะพยายามหานะอ่าโอเคนะครับจอ LCD ลบได้ตัวใหม่ล่าสุดของผมเหมือนเดิมแหละแค่เปลี่ยนสีเปลี่ยนเป็นแนวนอนแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับเจอกันวิดีโอหน้าครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ